จุดมุ่งหมายหลักก็คือ เวลาเราเล่นดนตรีเราก็เหมือนไอ้พี่น้องกันนะ เราเหมือนพี่น้องกัน เราจะ อยากแสดงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เป็นตัวอย่างของคนเราเวลาอยู่ ในทุกสาขาวิชาชีพอะถ้ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน แล้วก็ใช้ไอ้บางสิ่งที่เรามีอยู่นะ ให้เป็นแรงผลักดันให้ได้เกิดประโยชน์ อย่างเราเล่นดนตรีเราก็อยากจะให้คนฟังดนตรี ทุกคนก็มาบริจาคเพื่อเป็นทุนสำรองให้พี่แหลมมอริสัน ในการรักษาตัวเองพี่แหลมฟื้นขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องเหล่านี้เป็นอันดับแรกเลย อยากอย่างน้อยให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ควรจะ ทิ้งกันเมื่อมีโอกาสนะครับหยิบยื่นให้กันนะครับอันที่สองก็คือ เราอยากจะเจอกลุ่มคนที่เล่นดนตรีร่วมกัน มาแสดง ความ รักที่มีต่อบุคคลคนหนึ่งซึ่ง ทำให้ มีการตื่นตัวในการ เล่นดนตรีในแนว Rock and Roll พี่แหลมเหมือนเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับมีมานานแล้ว และแกกลับมาก็มาเล่นมาสร้างมีลูกศิษย์ลูกหามีคน ผมคนหนึ่งละที่ได้รับอิทธิพลจากพี่แหลมหลายๆอย่างจากที่แกนำเอาสิ่งที่มันเจริญบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มาในประเทศไทยเราก็เอาสิ่งที่มันสามารถสร้างให้เรา เดินต่อไปได้ครับก็แสดงให้เห็นว่า อย่างน้อยคนยังเป็นห่วงพี่แหลมก็เยอะครับ เยอะมากครับผมว่าดีแล้วก็โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เขาถือว่าดนตรีศิลปะดนตรีเนี่ยมัน ที่เราไม่เคยเข้าใจว่ากล่อมเกลา จิตใจคนได้อย่างไร คนเราจะฟังดนตรีเราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความละเอียดอ่อนในการคิดในการสัมผัสของเรื่องที่มัน มีความ ละเอียดอ่อนเราจะฟังแล้วอย่างไรดนตรีนี้ทดแทนบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยสัมผัสดนตรีถ้าเราฟังให้ดีบางคนก็จะสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเราจะพูดถึงต้นไม้พูดถึงเรื่องคนพูดถึงเรื่องการทำงานของคน ตั้งใจฟังให้ดีเราก็จะมีเรื่องเหล่านี้อยู่ ดนตรีเหล่านี้มันทำให้ มันยกระดับ ภาวะจิตใจของคนได้ครับ
อย่างอาการพี่แหลมวันนี้ค่อนข้างดีเลยดีขึ้นมากเลย
ดีเลยครับดีมากเลยครับดีมากๆเลยครับเพราะว่าได้คุณนกได้ หลานๆได้ พี่น้องทุกคน ที่รักพี่แหลมทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพี่แหลมก็ได้ยินจากสื่อของ เหล่านี้จากคุณนกด้วยที่ผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับผมขอชื่นชมคุณนกมากนะ ขอบคุณครับ จริงๆครับ
ก็จริงๆผมเป็นเด็กตั้งเครื่องนะครับไม่ใช่นักดนตรีว่าวันนี้ ทำหน้าที่ เพื่อที่จะรวมตัวเอาพี่น้องซึ่งปกติแล้วจะไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้นั่นคือแหลมมอริสันกรุ๊ปที่เล่นอยู่ในพัทยาแล้วก็พี่โอให้โอกาสพี่โอประสานกับนายกเมืองพัทยาสมาคมดนตรีเมืองพัทยาทำให้เกิดงานวันนี้ที่สำคัญคือจะไม่มีคนมาเลยถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไม่ช่วยกันประชาสัมพันธ์วันนี้ได้เห็นเลยว่าพวกเรา ได้ทำ สิ่งที่บุคคลที่เป็นที่รักและเขาทำความดีให้กับวงการดนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ย แม้ว่าท่านจะไม่ได้รับศิลปินแห่งชาติ แต่ผมว่าท่านเป็นศิลปินที่อยู่ในใจพวกเราทุกคน และนี่มันแสดงให้เห็นเลยครับว่า เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักในการทำงานนี่คือความรักของทุกคนที่รวมใจกันทำให้เกิดวันนี้ต้องขอบคุณศิลปินทุกคนมากครับขอบคุณพี่น้องสื่อมากทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องการบริจาคเงินช่วยเหลือพี่แหลมด้วย
ก็จะมีคนที่ร่วมกันทั้งโอนนะฮะแล้วก็มีการประมูลกีตาร์ ซึ่งเป็นกีตาร์พิเศษปี 70 เก็บเอาไว้นานแล้วเป็นของพี่แหลมแล้วก็จะมีลายเซ็นของศิลปินทุกคนพยายามเซ็นแล้วก็จะเอากีตาร์ตัวนี้ประมูล ไม่ว่าเงินที่มีจากเสื้อยืดจากกีตาร์หรือจากการโอนทุกบาททุกสตางค์ก็จะเข้ากองทุนแหลมมอริสันเก็บเอาไว้พี่แหลมพี่แหลมจะใช้ไม่ใช้เราไม่รู้แต่เราอยากจะแสดงถึงน้ำใจที่พวกเรามีต่อพี่แหลมครับ ผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยตั้งแต่ทำงานนี้มาก็บอกพี่โอ้นะฮะอยู่เบื้องหลังเนี่ยรวมนักดนตรีทั้งหมดมาพี่โอ้
มันคือ ลมหายใจอ่ะมันเป็นลมหายใจพวกเรามันไม่เหนื่อยมันรู้สึกเหนื่อยมันเป็นสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้ว เล่นดนตรีก็เป็นลมหายใจ ในเส้นเลือดของเราลมหายใจเรามันเป็นดนตรีการจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะ สื่อสารบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยครับไม่รู้สึกเหนื่อยเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับ เห็นว่าเราทำงานหนัก แต่ไม่เหนื่อยเพราะว่ามันส่วนหนึ่งเรา อยากจะทำอย่างที่เราบอกกล่าวมาข้างต้นนะครับอยากจะทำเรื่องเหล่านี้ แล้วเราก็ได้สัมผัสกับมีเพื่อนพี่น้องๆเพื่อนรักมาช่วยพี่แหลมกันนะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
โอเคใช่ไหม
ใช่เค้ก
ก็จริงๆอ่ะต่างคนต่างทำเค้กมาเยอะมากเลยนะฮะวันนี้ยกขึ้นไปได้แค่ไม่กี่อันต้องขอโทษด้วยก็เป็นความตั้งใจของน้องแนท แล้วก็ทีมที่จัดงานในวันนี้ก็ทำเค้กมาแล้วทุกคนก็ทำกันหมดเลยแล้วทุกคนก็เตรียมของเตรียมเงินเตรียมอะไรกันมามากมาย อันนี้มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าคนเราถ้าเราทำความดีถ้าเราเป็นที่รักของทุกคน คุณไม่ต้องร้องขออะไรครับทุกอย่างมันจะหลั่งไหลมาถึงคุณนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของพี่แหลมตั้งแต่พี่แหลมหนุ่มๆมาจนถึงปัจจุบันนะ ก็อันนี้พี่โอฮะ
ก็แอดจริงๆแอดจะมาร่วมงานนี้นะครับ แต่ว่าติดงานส่วนตัว แอดบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวกูจะจัดให้พี่แหลมกับเล็กคาราบาวที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะในวันที่ 5 กันยายนบอกโอเคไม่เป็นไร
อันนั้นก็คือรวมตัวพี่น้องชาว
เราก็ ทางโน้นใช่ก็จะเป็นกลุ่มของดนตรี ที่รักพี่แหลมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
เป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตใช่ไหมคะ
ครับเป็นดนตรีอ่ะทั้งชีวิตหรือว่าเป็นดนตรีเพื่อ
ก็คือรวมเหมือนกันเพื่อพี่แหลม
จรรโลงนะครับ
ก็วันนี้กันยายนนะฮะพบกับคาราบาวเต็มวง พงศิษฐ์เต็มวงพงเทพโดนชำนาญทอมดันดีไข่มาริโฮน่าชออ้นนะบางช้างแล้วก็สายหลายๆสายของพี่แอดมาไม่ได้วันนี้ก็เลยขอชดเชยในวันที่ 5 กันยายนที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะใครสะดวกนะครับเรียนเชิญนะครับกับคอนเสิร์ตรวมน้ำใจสู่แหลมมอริสัน ครั้งที่ 2 ครับ บัตรรับที่ด้านหน้างานเลยนะฮะไปซื้อได้ที่หน้างานนะฮะผมยังไม่รู้บัตรราคาเลย ต้องพี่แอดนะฮะที่พี่แอดเตรียมตัวเต็มที่เลยผมไม่เคยพี่แอดทำ spot ด้วยตัวเองนะเอามือถือตัวเองถ่ายตัวเองทำเป็น spot เดี๋ยวท่านรอชมนะฮะจะเป็น spot ที่พี่แอดพูดเอง 100% กับตัวเองเลย พี่แอดถือว่าเป็นบุคคลที่เคารพพี่แหลมแล้วก็รักพี่แหลมทุกปีวันเกิดพี่แหลมพี่แอดจะมาแต่วันนี้บังเอิญว่า ติดงานซึ่งเขาจองล่วงหน้าเอาไว้นะฮะก็เดินทางกลับมาไม่ทันแต่เขาก็ชดเชยวันที่
ครับ
5 กันยายนเรียนเชิญนะครับซึ่งวันที่ 5 กันยายนพี่โอไปปะ
ก็ต้องไปดูครับแต่เขาจะให้ขึ้นเล่นหรือเปล่าผมว่าดูกันคงจะจอยกันสนุกสนุกนะครับเพื่อ ไปส่งกำลังใจ แล้วก็อย่างน้อยเขา คนแถบโน้นแถบกรุงเทพมาตรงนี้ไม่ได้เราก็จะไปกันที่โน่นกันนะครับไป